เนี่ยผมขับรถหาทั่วแมปเราไม่เจอคนเลยทุกคนลองคิดดูดิครับ เขาต้องเกรงกลัวผมกันขนาดไหน เกลียดแต่แล้วขอโทษ
พี่โก้ทำให้หนูไม่ได้อ่านหนังสือ
โหเกือบตาย แทบมองไม่เห็น อ๋อ มุมนี้เห็น ไม่สแนปไม่สแนป ดาวดาวดาว ไป เดี๋ยวยิงเสย ยิงใส่มันยิงใส่มัน ยิงใส่มัน นักตาม หมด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 
ไหน ขาเข้าโกดังก่อนครับเดี๋ยวโดนตื้นมาแจม
ไป น่าจะผ่านอยู่นะ ไอ้ทุกคนดูในแมปด้วยนะไอ้ที่ถ้าไอ้ที่แลกของหายไปแปลว่ามีคนกด สังเกตดีๆไม่มีคนฟาร์มเอ้ยมีคนอยู่โรงเรียน
โอเคครับ
เอ้ยไม่ใช่โรงเรียน
มีคน
เดี๋ยวอ๋อเห็นแล้ววิ่งอยู่เห็นปะ
เอาใจช่วยทุกเกมครับสู้สู้ครับโก้เครื่องหมายสี่เหลี่ยม
ไก่
Marked a location.
เก่ง มันอยู่หลังรถ
Marked a location.
น็อกแล้ว อยู่หลังต้นไม้ มีสไนด้วยทุกคนระวังสไน
รอเชียร์อยู่นะครับ
ครับ วิ่งไปชุบเพื่อนวิ่งไปชุบเพื่อน สวย
โอ้
ขาดมาครับ
ไปหน่อยครับ ขอบคุณครับ ไอ้หลังต้นไม้เจ็บมากนะพี่
อีกคนนึงอยู่ไหนเอ่ย อ๋อ เดี๋ยวพี่ปาควันให้
Watch out!
หลังต้นไม้น็อกไปแล้วหมดแล้ว ยิงเพลินไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
ยังไม่หมดนะพี่ ยังมีตัวเคาะพี่
น็อกน็อก น็อกไปสามแล้วน็อกไปสามแล้ว โอ้ยตรงต้นไม้ตัวนึง ตาย ยูฮู ยูฮู
รอบไฟนอลสู้สู้นะคะพี่โก้เป็นกำลังใจให้นะคะ
ครับผม
สวยครับ
หมดไปตีหนึ่ง
ว้าว เฮ้ยขวามีนะพี่ขวาสองชั้นเอ้ยขวาสองชั้น
Marked a location.
ใจเย็น เฮ้ยเราอย่าไปรวมบ้านเดียวกันหมดนะเดี๋ยวโดนเนี่ย
<laughs> ไม่ทันแล้วพี่
โอเค
หาของ no
จุ๊บ
มันอยู่ฝั่งซ้ายด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ข้างห้องน้ำ
เก็บแม็กดำก่อน โอ้ยเพื่อนโดนตรงไหนเนี่ย
สวยสวยสวย ประมาณนี้พี่
Enemies ahead!
FC มากมากครับ
เดี๋ยวดึงให้เดี๋ยว
กดได้นะ
PG9 พุงไปแอบดูที่ทรูดิจิตอลพาร์คเมื่อ
โอ้โห
จะล็อก
วาน
ตัวแรกวิ่งมาละตัวสองวิ่งมาละ
เรียบร้อยมันมาแล้ว มันขวามาแล้ว สวย
สวยครับ
ขึ้นมาขึ้นมา เอาล้มคู่เลยเหรอแป๊บนึง
อย่าง สวย
คามาคามา ต้องชุบก่อน
Help!
โอ้โหเรียบร้อย
เฮ้ยชุบไม่ทันเพื่อน
ไม่เป็นไรพี่คอยเป็นวิญญาณรอดูพี่ก็ได้
ขอโทษ แต่ว่าอ๋อเห็นละตรงฟันตรงฟัน
Enemies ahead!
มันวิ่งขึ้นรถคนหนึ่ง
ขึ้นรถแล้ว
สองนะสอง พูดเอาระเบิดไปควันใกล้นะ
เออผมโค้ชให้อยู่พี่
หมดว่ะ
ไม่เพื่อนสาม
หลังรถ หมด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  ลาดอะไรวะ
ยิงรถระเบิดลาด
ไม่ยิงรถตั้งแต่แรกแล้วเอ้ยมีคุณแปดโอ้ย ยิง
เขาปะเนี่ย
ยิงไม่สน
ยิงก็ยิง
หลังหินนี้ก็
Marked a location.
ที่สโมกขึ้น วิ่งออกไปข้างหลังแล้ว
หมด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 
มีรถมาเอ้ามีคนอ๋อเรียบร้อย
Enemies ahead.
มันเพิ่งมาทิ่มเหรอ
ไม่รู้
เรียบร้อย
เรามีหยุด แล้วก็มี
เฮ้ยมีรถมา
ขวาโก้
ตายหมด
ไอตรงที่ยิงเต็นมี
โดนตัวหลังกูโลจัดเลยเฮียตู้ตัวนี้ไม่ได้ นี่
หมดตีหนึ่ง
สวยมันมีตี้จะมาชนนะรู้สึก
ใช่ใช่มันอยู่นอกวงจัง
ใช่
ครับผม
เอาก่อนละกัน
นี่นมันจะชนแล้วมันจะชนแล้วอยู่ตรงข้าม หมดว่ะ
พี่สมองพี่สมอง
ต้องสมองต่อพี่ กดไว้เนี่ยเฮ้ย
Enemies ahead.
น็อกน็อกน็อกตรงนี้น็อก
ไม่ทันว่ะ ปล่อย
Enemies ahead.
ที่ผมแอนมี่อ่ะ
เจ็บมากอุ้ยกูสองตัว น็อกหนึ่ง เอ้าน็อกก่อน
Watch out.
น็อกน็อกน็อก
ยิงไม่โดน คานไปคานไปคานไป โก้รอดรอดโก้
แป๊บนึงพี่โอ้โหไม่ทันหรอกโชคดีพี่
ยิงไม่โดน
อ้
อะไรของเขาวะ
อ้าวคนละตี้ด้วย
แล้วมันไม่ยิงกันหรอ
น่าจะเมาอยู่
พลังแล้ว
แล้วพี่ดี้คือตำนานโยดา AK คูณ2หรือเปล่า555
เฮียชัดเจนเลย
หลังหินเหรอก็
เออดิ
ไม่โดน โอ้หลังบ้าน
โอ้โห
โก้ย้ายจุดย้ายจุด ไอ้เชี่ยนั่นสองคนนั้นล็อกขาดเลยว่ะ
เออ
เนี่ยมึงเปิดก่อนเลยตัวหนึ่ง จากแม็ก โอ้โห หัวเข้าหัว เฮ้ยวง
มึงเชื่อปะกูแชมป์
กูเชื่อ ดูจากการเล่นของพวกมันแล้วกูว่ามึงยังไงก็แชมป์
เออกูก็ว่างั้น โอ้โห
โอ้ยจะไปอย่าง โง่ เนี่ยมึงถือกระทะออกอ้อมซ้ายไปเลยไอ้นี่ไงระเบิดไง
อุ้ย
มึงระวังมันเนียนมาขวาตัวหนึ่งนะเว้ย อย่าลืมเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
ร้อนแล้ว4 คูณ 100 4 คูณ 100คิดว่าไงวะพี่ดี
สุดยอดไปเลย มีซ้ำด้วย มึงหลอกให้กูไปตายเพื่อมึงถึงจบแบบนี้เอง
กูตั้งใจออนไฟอย่างเงี้ยแหละพี่ดี
โอ้โหอิจฉากูดิมึงอะ
จ่ายคู่ไปเลยสัส